ลองผัดเผ็ดผัดเผ็ดลูกชิ้น โอ้ยฉุนแล้วพี่น้องก็ฉุนแล้ว ผัดเผ็ดลูกชิ้นเนื้อจ้า ใส่น้ำตาลจ้ะพี่น้องใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลจ้ะเครื่องปรุงเขาก็ มีราคามี กี่อย่างค่ะ ผัดเผ็ดผัดเผ็ดพี่น้อง ผัดเผ็ดลูกชิ้น เคยกินบ่เคยกินบ่ ผัดเผ็ดลูกชิ้นจ้าเอ้ามืดอีกแล้วพี่น้องมืดจ้า บ่เห็นบ่ ผัดเผ็ดลูกชิ้นจ้า ผัดแห้งๆมันเนี่ยพี่น้อง เอาไปคนพร้อม เครื่องปรุง ย่างใส่น้ำปลา แล้วก็ใส่ น้ำตาลไปหน่อยนึงมีแค่นี้ละเครื่องปรุงบ่หลายจ้ะ เครื่องปรุงไม่เยอะค่ะ บอกไฟน้อยไม่ต้องไฟแห้ง สิจามอีกไฟแห้งก็จามอีกด้วย เคาะเด้อเคาะไอ้เคาะกระทะ ไอ้เบิ้งหน้าคนพ่อไปเบิ้งไอ้ เข่าพ่อ เบิ้งหน้าคนพ่อพี่น้อง หน้าคนผัดพ่อเอาที่เวียนหัวซะ ท่านผู้ชมที่เวียนหัวซะผัดไปผัดมา ผัดลูกชิ้นจ้า เดี๋ยวซิมก่อนพี่น้องซิมก่อน ผัดแห้งๆค่ะผัดพอกินหมด มักกินจริงๆต้องมีต้นหอมใส่น้ำพี่น้อง แซ่บได้ลองบ้างเด้อ อืมอร่อยอร่อยพี่น้องแซ่บ ผัดแห้งๆค่ะ